โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ เยโท ไอ้โหแม่งเสียงกับเฮลิคอปเตอร์ลง เยเท่ เอาละเริ่มเบาละ แค่สตาร์ทรถก็เหนื่อยแล้ว ว่าควันออกด้วย ไป ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ อ๋อ ไปครับผมวันนี้เราจะไปขับรถเล่นกันนะฮะ ต้อนรับน้องฟ้าใสกันหน่อย ได้กลับบ้านกันแล้วนะครับผม ก็ กว่าจะได้กลับก็นานเอาเรื่องนะครับผมนี่ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาขี่นะครับต้อนรับน้องฟ้าใสกันหน่อยนะครับผม เสียงมันยังกับไอ้เครื่องบิน take off อ่ะตับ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  โคตรลั่นเลยเท่ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะฮะ แต่ข้างนอกมันแม่งมันตับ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 เลยนะครับ ไปครับผม เย้โดนเวฟร้อยแซงว่ะไอ้เบลโอ้โหมึงนี่ เสียโลโก้อ่ะ ไม่แต่เราต้องขี่เบาๆนะฮะเพราะว่าขี่ รุนแรงมันจะดังนะครับผมมันจะรบกวนชาวบ้านนะฮะ ต้องขี่เบาๆเดินเบาๆไปนะฮะ ไปผมเดี๋ยวขอตัวไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับผมไป ไอเบลเฮ้ยเบลมึงจะเข้าไปจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสถานีของพ่ออยู่ข้างหน้าเลยนะมึง มึงเอาจริงอ่ะ โอ้โหเย็ดเท่ มึงกล้าไปเว้ยไปไปไป พี่เขาก็จะเข้าไปทำงานไอ้เหี้ยว่าวไปทำงานไอ้เหี้ยว่าวเกียร์เฉยไปครับผม ผมไม่ได้เบิ้ลนะครับพี่มันว่าวเกียร์จริงๆไม่ได้เบิ้ลอะไรเลย แม่งอยู่ดีๆก็ว่าวเลยเย็ดเท่ ไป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 เดี๋ยวส่งไปเกิดเติมน้ำมันก่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ มันบ้ามันว่าวไอ้เหี้ย เออ ว่าตอนเขาเลี้ยวด้วย
รถกระบะตำรวจเลี้ยวเข้าไป
ว้าวตอนหน้าตำรวจด้วย เฮ้ยนี่100เดียวเต็มเลยเหรอวะ
น้อยมันเติมได้มันไม่แพงไงน้ำมันเริ่มลงแล้ว
เจ๋งว่ะ70 บาท80 บาท นี่ขนาดเหมือนจะหมดแล้วนะเนี่ย
เออ
อยากรู้เหมือนกันนะว่า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ
กูอยากรู้จริงๆนะถังมองว่าถังกี่ได้กี่กิโลอ่ะ เดี๋ยวไว้ มีโอกาสเนาะ
แต่น้องสนิมได้ประมาณ 30-40 โล เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะฮะเราก็ต้องใช้เป็นภาพโหมดบุคคลด้วย เรดิโก้นะครับ ไปครับผม ไป ไปครับผม ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันนะ ของรถเรานี่มันก็จะขึ้นช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าใช้สเตอร์ดันโลนะครับผมใช้สเตอร์แบบยาวๆเลยนะฮะ ไปครับผมโอ้ตอนนี้น้ำมันเต็มถังเลยนะครับผม ก็สำหรับเจ้าน้องสนิมคันนี้ก็ ยังคงเป็น59เท่าเดิมเพิ่มเติม แคมใหม่ ช่างโตยก็จัดแคมใหม่ให้นะครับผมลองแคมใหม่ให้นะครับผมก็ ลึกท้ายลึกกว่าเดิมนะครับท้ายลึกกว่าเดิม เพราะว่าช่างโตยก็หาแคมใหม่ให้กับคนที่แบบว่าเอาเครื่องมาทำร้านช่างโตยนะครับในรอบ หลังๆมาเนี่ยคือช่างโตยแกก็จะเริ่มหาแคมใหม่ให้ด้วยนะครับผม ถ้ารถคันไหนวิ่งดีก็แกก็จะยึดแคมนั้นไว้เลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆฮะรถไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม พอรุ่นนี้จบแล้วนะครับรุ่นใหม่ก็โผล่ขึ้นมาอีกนะครับลูกเล็กนะครับผมแรงกว่าเดิมอีกนะแต่ลูกเล็กกว่าด้วยนะครับผมมันแรงกว่าเดิมนะครับ บอกเลยว่า วิศวกร พวกนี้มันเก่งอยู่แล้วนะครับผม ก็เปรียบเทียบได้ว่าเหมือนกับพวกรถ เวฟ110นะครับเวฟ110รุ่นก่อนๆนี้ก็ขนาดลูกเดิมๆจากโรงงานก็50มิลแล้วนะครับแต่พอมา หลังๆนะฮะเป็น47มิลนะครับ พอขยายไซส์ขึ้นมาเป็น50มิลแม่งแรงกว่าเดิมแรงเท่าลูก53เลยนะครับผม โอ้ยดังโพดเดียวไฟแดง แล้วแต่เลย ตรงไปก็ได้ ป้านมันดังโพดวะพ่ออยู่แถวนี้ปะเนี่ย น้องว่าใส่ได้ <laughs> ดังโพดวะ แม่งกูเลยเสียวเสียว ต้องดูหน้าดูหลังนะฮะ <laughs> บรรยากาศไม่ค่อยจะดีเลย โอ้ยหลุมเยอะหลุมเยอะ ไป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  โอ้เหมือนฝนจะตกด้วยนะฮะ โอ้ feel นี้แบบ feel อเมริกาทุกคน <laughs> แต่รถเอเชียเย็ดโด <laughs> ไปครับผม โอ้โหเหมือนฝนจะตกเลย มัน ฝนจะตก ฝน เออ รันอินน้องฟ้าใสหน่อย คอท่อแม่งบ้องงูหลามเลยทุกคน โอ้ทรงมันดูแบบ สวยนะน้องฟ้าใสนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ออกมาเลยก็ตำรวจในขนอมก็เข้มงวดมากนะฮะทุกคนเข้มงวดจริงๆ อ๋อน้องๆที่ว่าแต่งรถซิ่งก็โดนไปหลายคนเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ขับแบบเราไงเขาขับแบบ ฉูดฉาดอะขับแบบกระโชกโฮกฮากอะ ก็เลยโดนกันไปนะครับ อันนี้เราก็ขับเบาๆนะฮะขับ40นะครับผม ไม่ได้แรงอะไรเลยขับแบบเบาๆนะฮะ ใจอยากอันนี้นะครับอยากดันโลนะครับผม แต่คือช่วงนี้โควิดมันเยอะนะครับก็เลยดันโลไม่ได้